วันนี้เราจะทำปลาร้าผัดไข่เริ่มเลยตั้งกระทะใส่น้ำมัน นำปลาร้าบองใส่ลงไป ผัดให้ปลาร้าพอสุก ตอกไข่ใส่ลงไป ผัดต่อไปให้ไข่สุก ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อย ปรุงรสด้วยน้ำตาลอย่างเดียว ก็อร่อยเลิศแล้ว เพราะปลาร้าบองมันมีรสชาติของมันอยู่แล้ว เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้